คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าชีวิตเหมือนกำลังจมลงไปในความเครียด เหมือนกำลังต่อสู้อยู่กับคลื่นใต้น้ำที่มองไม่เห็น ทุกวันทำงานก็เหมือนถูกดูดพลังงานไปจนหมด ไม่มีเหลือแม้แต่พลังที่จะกลับมาเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าพลังที่หายไปมันหายไปไหน แต่วันนี้ผมจะพาคุณไปหาคำตอบ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมปาลุงจากช่องปาลุงจักระ พลังธรรมชาติ ช่องที่จะพาคุณสำรวจโลกของพลังงานภายใน และจิตวิทยาพลังจิต คุณเชื่อไหมครับว่าในตัวเราทุกคนมีพลัง ที่ซ่อนอยู่พลังที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิด มันคือพลังธรรมชาติ พลังของชีวิต ที่รอวันถูกปลดล็อก และกุญแจสำคัญของมันไม่ใช่เรื่องลี้ลับอะไรเลย มันคือลมหายใจของคุณเอง ลองนึกภาพนะครับ ชายคนหนึ่งที่ทำงานออฟฟิศเขาชื่อว่าคุณเอก ทุกเช้าเขาตื่นขึ้นมาด้วยความเหนื่อยล้า ความคิดเต็มไปด้วย to do list ที่ไม่เคยจบสิ้น เขาหายใจแบบสั้นๆ รีบๆ เหมือนนักวิ่งที่กำลังจะหมดแรง ความเครียดสะสมไปทุกวัน จนในที่สุดความดันเลือดสูง นอนไม่หลับ อาการป่วยทางกายเริ่มตามมา เขารู้สึกว่าตัวเองกำลังสูญเสียตัวตน ไปทีละน้อย แต่แล้ววันหนึ่งคุณเอกได้เจอกับผม ผมบอกเขาว่าลองสังเกตลมหายใจของคุณดูสิ เขาหัวเราะ แค่หายใจเนี่ยนะ มันจะช่วยอะไรได้ ผมบอกเขาว่า ลมหายใจของคุณคือการเชื่อมต่อระหว่างโลกภายนอกกับโลกภายใน มันคือสะพานเชื่อมระหว่างกายกับจิต เขาไม่เชื่อ แต่เขาก็ยอมลองทำตาม และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ผมสอนเขาถึงศาสตร์แห่งการหายใจแบบมีสติ ที่ไม่ใช่แค่การหายใจเข้าออกธรรมดา แต่มันคือการหายใจเพื่อเพิ่มพลัง เราเรียนรู้ว่าลมหายใจแต่ละครั้ง มันส่งผลต่อระบบประสาท ระบบไหลเวียนโลหิต และที่สำคัญที่สุด มันส่งผลต่อจักระ ศูนย์รวมพลังงานในร่างกายของเรา เมื่อคุณหายใจเข้า คุณกำลังนำพลังงานบริสุทธิ์จากจักรวาลเข้ามา และเมื่อหายใจออก คุณกำลังปล่อยความเครียด ความกังวล และพลังงานลบออกไป คุณเอกเริ่มฝึกทุกเช้า เพียงแค่ 5 นาที เขานั่งตัวตรง หลับตา และหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ ให้ท้องพอง แล้วหายใจออกช้าๆ ให้ท้องยุบ ในช่วงแรก จิตใจของเขายังคงวอกแวก คิดถึงเรื่องงาน เรื่องเงิน แต่เขาก็พยายามดึงสติกลับมาที่ลมหายใจ เขาทำซ้ำแล้วซ้ำอีก จนกระทั่งมีบางอย่างเปลี่ยนไป หลังจากฝึกไปได้2 สัปดาห์ วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังนั่งหายใจ เขารู้สึกถึงความสงบที่แท้จริง ความคิดฟุ้งซ่านหายไป เหลือแต่ความรู้สึกสบายตัว เหมือนมีพลังงานบางอย่างไหลเวียนอยู่ภายใน เขารู้สึกถึงหัวใจที่เต้นช้าลง และจิตใจที่โล่ง เขาได้พบกับพื้นที่ว่างในหัวของเขา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ความเครียดไม่สามารถเข้าไปได้ คุณเอกเริ่มนำการหายใจแบบมีสติไปใช้ในชีวิตประจำวัน เมื่อรู้สึกเครียดในที่ทำงาน เขาก็จะพักสักครู่ หายใจเข้าออกลึกๆ เพียงแค่3ครั้ง ความกดดันที่สะสมก็คลายลง เขาเริ่มตัดสินใจได้ดีขึ้น มีสมาธิในการทำงานมากขึ้น และที่สำคัญที่สุด เขากลับมามีพลัง ที่จะยิ้ม มีพลังที่จะเล่นกับลูก และมีพลังที่จะมีความสุขกับชีวิตได้อีกครั้ง เรื่องของคุณเอกอาจจะดูเหมือนเรื่องแต่ง แต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับหลายๆ คน คุณก็สามารถเป็นเหมือนคุณเอกได้ คุณก็สามารถปลดล็อกพลังจิตที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณได้ ด้วยการฝึกหายใจแบบมีสติ มันไม่ใช่แค่การดูแลร่างกาย แต่มันคือการดูแลจิตวิญญาณของคุณนี่คือพลังที่แท้จริง พลังที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้ และนี่คือ Resonant Utterance ของเราในวันนี้ ลมหายใจทุกครั้งคือการเติมเต็มและการปลดปล่อย เรื่องราวของพลังธรรมชาติและจิตวิทยาพลังจิตยังไม่จบเพียงเท่านี้ ถ้าคุณอยากเรียนรู้เทคนิคการฝึกฝนเพิ่มเติม หรืออยากรู้เรื่องราวการเปลี่ยนแปลงชีวิตอื่นๆ กด subscribe ช่องปาลุงจักระ พลังธรรมชาติเอาไว้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ๆ ถ้าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ ช่วยกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้รู้จักพลังนี้ด้วยนะครับ หรือถ้าคุณมีประสบการณ์เกี่ยวกับการฝึกหายใจ หรือพลังภายใน มาเล่าให้ฟังได้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง ผมจะรออ่านทุกคอมเมนต์เลย แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ